สวัสดี
Three, two, one, let's go!
สวัสดีทุกคนสวัสดีผมสเกล ใช่แล้วผมสเกลเองวันนี้เราไปอยู่ในชีวิตประจำวันของสเกลสเกล วันนี้เรามาอยู่ในการแข่งการประลองนะครับการประลองของเราก็คือ อ่ะประลองยังไงเหรอครับน้องประลองยังไงเหรอครับพี่ อ่ะแบบนี้ครับก็คือเราจะให้ฝ่ายหนึ่ง จะเอ่ยเจ็บ โอ้ อ่ะก็คือการประลองของเรา นะครับเราจะมาสาธิตให้ดูการประลองกัน เอ้ยโอ้ นี่การประลองก็จะอาณาเขตประมาณนี้นะ ก็คือคนหนึ่งจะอยู่ตรงนี้และฝ่ายและอีกคนหนึ่งก็จะอยู่ตรงนั้น ฝ่ายศัตรู เออ เออเออเออเจ็บหลังโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บหลัง โอเค มาดูคู่แรกของเรากันเลยนะโอ้ยหลังหลังฉันไม่ค่อยดี โอ้โหโอ้ยคู่แรกของเราก็คือ โซเจอร์กับสมศักดิ์โซเจอร์กับสมศักดิ์นะครับเอาไงสวัสดีทุกคนผมสมศักดิ์นะเอ้า สวัสดีคนดูเอ้าคนคนเดิมเลยนี่หว่าโอ้ไงสวัสดีครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย วันนี้ผมไม่ได้เอาน้ำน้ำกาแฟมาแต่ผมเอาเหล้ามาโอ้โห เฮ้ยนั่นมันโซเจอร์อ้าวไงสมศักดิ์ อ้าวไงโซเจอร์ยา เฮีย เฮ้อ อ้าว เออเออเออ เออ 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 ผู้ที่เป็นฝ่ายชนะก็คือ เออ ฝ่ายผู้ชนะก็คือสมศักดิ์ สมศักดิ์เป็นผู้ชนะครับมาดูตาต่อไปว่าสมศักดิ์จะได้แข่งกับใคร สมศักดิ์เป็นผู้ชนะ นี่สมศักดิ์เขาเหยียบเท้าด้วยอ่าสมศักดิ์เป็นผู้ชนะครับผม คนต่อไป ก็คืออ้าวตอนนี้สภาพก็สมศักดิ์เขาฟื้นแล้วนะครับอ่านี่สมสมศักดิ์ฟื้นแล้ว โอ้ปืนปืนของโซเจ้า โอ้ยตายโอ้ตายขาที่เออไม่รอดเออ อ่าคู่ต่อไปก็คือสมศักดิ์ปะทะกับ เดฟพูน้องของไพโร น้องของไพโร อ่านี่ไงสวัสดี อ่าสวัสดีครับ อ่า โอ้ไงฉันไม่มีอาวุธเลยโอ้ยโอ้ยมือฉัน เออไม่ได้ยินแล้วโอ้นี่ฉันเอาขวดเหล้ามา อ๋อ คนจะชู้สู้ผมได้ยังไงเยอะ ชื่ออาที่สังเกตเยอะ โอ้ย ชิงอาฮาตายไปไหม เออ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  อาเออฉันยังฟื้นด้วยฉันยังไม่ตายฉันมีท่าที่ฉันเก็บมากกว่าหนึ่งร้อยท่า ว้าวท่าอะไรเหรอครับ ดูนี่ซะเออโอ้ จะป้าเออ ผู้ชนะก็คือสมศักดิ์ ผู้ชนะก็คือสมศักดิ์เออสมศักดิ์เป็นผู้ชนะ เออ เออเออทรมานทรมานซะ อ่ะคู่ต่อไปก็คือสมศักดิ์ วี เอส ข้าวโพดข้าวโพดแมนนะ ไงสวัสดีสมศักดิ์นายเป็นผู้ที่เข้ารอบใช่ไหมฉันก็ต้องเข้ารอบฉันเข้ารอบฉันจัดการหลายคนเลยละเดี๋ยว
น้องวิตามินซีไหมเหรอ
ใช่ไหนเหรอโอ้ใช่แล้ววิตามินซี บี สิบสองเกิดจากข้าวโพดแมน
โอ้ยอก
อี เยอะหยอโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๋อทำไมขาฉันติดกับแขนแกเนี่ยโอ้ ฉันต้องตัดขาว้าโอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้นี่มันตัวยาเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บนะ โอ้ว้าฉันติดกำแพงโอ้ เดือดโอ้ย โอ้ยพลังจิตเหรอเนี่ย เออฉันน่ะต้องเอาตัวยานี้ไปฉีดกับหมอนั่น ชื่อเยอะ เยอะไม่โดนเหรอ อีจือฉีดโดนไหมล่ะไม่โดนมาโถย เลือดหมอนี่มันต้องเป็นสีม่วงนั่นแหละเยี่ยวของมันจะเป็นสีม่วงฉี่นั่นแหละครับ เออ โอ้ย เออมันยังไม่เป็นนี่หว่า จะต้องฉีดมันด้วยใช้อาคิสังเกตของฉัน เออโอ้ย โอ้ยถามสภาพอาคิสังเกตเนี่ยโดนไหมนี่ โดนได้โดนแล้วโอ้ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยสมศักดิ์ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีฉันขออยู่กับนายก่อนฉันจะตายเออแกฆ่าฉัน นะสมศักดิ์แกเป็นผู้ชนะ เออไม่จริงนะสม ข้าวโพดแมนตายเออ ไม่นะข้าวโพดแมนตาย เออเออเดี๋ยวอ้าจะถูกฉีดเหรอ เออเออฉันอยากเห็นหน้าเขา นายสมศักดิ์ นายช่วยฉันนะฉันรู้สึกไม่ค่อยดี ฉันขออยู่กับนายก่อนฉันจะตายนะเออฉันขออยู่มาไม่เออ เออสมศักดิ์ สมสสสสมศักดิ์ ไม่จริงใครทำกับสมศักดิ์ไม่จริงสมศักดิ์ตายแล้ว ไม่จริงสมศักดิ์ตายแล้วไม่ ไม่